เล่นด้านในดีเมเข้ามาเล่นด้านในหน่อยดีเมเข้ามา
ตายตัวเก็บตายเดี๋ยวไม่เปลี่ยนมันเดี๋ยวไม่ได้ใช้มันเดี๋ยวไม่ได้เปลี่ยนมัน
หยิบเพื่อนมา
มัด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 
หยิบเพื่อนก่อน
อ๋อ
ไว้อุดไว้อุดไว้อุดไว้มาดิสวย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 
เพื่อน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 
เหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้ยที่ยอมไปออกไปอยู่นี่อยู่นี่ไว้อยู่นี่ไว้
เฮ้ยกูติดอยู่ในตู้เซฟกูเข้ามาในตู้เซฟกูเข้ามาในตู้เซฟไอ้กูเข้ามาในตู้เซฟไอ้เหี้ยไอ้กูเข้ามาในตู้เซฟ
เฮ้ยไปกดชุบเลยเฮ้ยกดชุบเลยกดชุบเลยเฮ้ยกดชุบไปดิตรงเนี้ยเฮ้ยกดชุบเลย เฮ้ยกดชุบเลย
เข้ามาอยู่ในตู้เซฟไอ้
กดชุบเลยเฮ้ยกดชุบเลย
โอดิซิสชุบเพื่อนโอดิซิสฟังเสียงกูมึงชุบเพื่อน
เฮ้ยกดชุบเลยเฮ้ยกดชุบ
เฮ้ยกูเข้ามาอยู่ในตู้เซฟ
ก่อนมึงเอาเพื่อนก่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนโอดิซิสมึงฟังกูมึงเอาเพื่อนก่อนโอดิซิส โอดิซิสมึงรีเพื่อนอีกโอดิซิสรีเพื่อนอีกโอดิซิส
งั้นบอยก็กดงัดตู้เซฟได้เด้
เฮ้ยกูอยู่ใต้ดิน
เอาเพื่อนอีก
เดี๋ยวไปชุบเพื่อนให้หมดเลยเดี๋ยวไปชุบเพื่อนให้หมดเลย
รีเพื่อนไปเว้ยรีเพื่อนไปรีเพื่อนไป
รีเพื่อนหน่อยกลับเขาเล่นในร้าน
สู้แล้วดึงต่อดิพี่เพื่อนตายเยอะ
ไม่เห็นกูไม่เห็น
ไอ้เหี้ยเดือดแต่ว่าในช่องเชฟมันเนี่ยติ่งเสียไม่ได้ ไร้คุณภาพ เด็กน้อยเอาแต่ใจมีสมอง
เพื่อนไปชุบให้หมดดิเพื่อนไปชุบให้หมดดิ
ไอ้เหี้ย ด่าก็เดือดจังวะ
ชุบอีกชุบอีกชุบอย่างเยอะ
กูอยู่อย่างเงี้ย
มึงชุบดิ
ลำกันจัดอ่ะ
เออกดชุบไป
รีเลยรีเลยกดจุ่มเลยน้องกดจุ่มเลยน้องโอริเทียสไปโอริเทียสไปโอริเทียสไป ไปชุบไปชุบไป
เข้าไปดิกือเล่าพี่
เข้าไปด้านในเข้าไปในเข้าไปเข้าไปเข้าไป
ประเทศมาเดี๋ยวประเทศเอาเพื่อน
ชุบเพื่อนดิ
เพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนเรื่อยๆแต่ประเทศมึงเอาเพื่อนเรื่อย
ชุบเพื่อนดิ
ทีมเฮดไอ้สัตว์ต่อเอาเยอะดิเอาเยอะดิทีมเฮด
เข้าไปเข้าไปข้างในฮิโรชิเข้าไปข้างในหน่อย
ยัดดิ
เข้าไปข้างในหน่อย
ไม่ชุบเพื่อนเห็นเพื่อนนอนไหมเห็นเพื่อน
โอ้ยเหี้ย อะไรวะมีดโคตรลำอ่ะไอ้เหี้ยบอสเอาพี่หน่อยน้องเออ
เพื่อนนอนสามคนเข้าธนาคารดิเฮดมาชุบเพื่อนหน่อย
มันได้ปะวะเนี่ยมันเก็บกันได้ปะวะ
ตายตายตาย
เข้ามาชุบต่อนะพี่
ยัดไม่แม่นยัดไม่แม่น
ชุบต่อชุบ
ยัดอีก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 ฮิโรชิยัดอีก
เข้าเรื่องไง
ฮิโรชิเข้าไปเรื่องในหน่อยดิเข้ามาในเข้ามาในเข้ามา
พี่วันเกิดพี่วันเกิด
ผมไม่ได้ยินเสียงไอ้เหี้ยบอลเลยตอนไฟอะปกติปากไอ้บอลมันจะมาก่อนฝีมือนะ
เขาไปเล่นกับเพื่อนพยายามเล่นมีดเพื่อน
เอา
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิ
เยสเล่นมีดแล้วว่ะ
ชุบเพื่อนเห็นเพื่อนนอน
อูด้งไอ้เหี้ยอูด้งเซนเซ อูด้งเซนเซมาว่ะ
ใครบัฟเหี้ยอะไร
เพื่อนหน่อยเพื่อนนอนเยอะอย่าปล่อยเพื่อนนอนเลย
เข้าไปตรงธนาคารหน่อยเข้าไปตรงธนาคารหน่อย
โอ้โห
เข้าไปตรงธนาคารหน่อย
โอ้โห
เล่นยังไงวะอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
เอาเพื่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อนเอาเพื่อนก่อน
โอ้ยจะช่วยมันจะเล่นยังไงตรงเนี้ยไอ้เหี้ยแม่งโคตรกลัวเลยสัส
ชุบเพื่อนเห็นเพื่อนนอนป่ะเห็นเพื่อนนอนป่ะเห็นเพื่อนนอนป่ะชุบเพื่อนดิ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 
อ๋อมึงเล่นยังไงวะเนี่ย
ทุบเพื่อนอีกทุบเพื่อน
เพื่อนก่อน
กันหน่อยกันประตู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 หน่อยเรางัดอยู่เรางัดอยู่กันประตูหน่อย
เฮ้ยไปเข้าข้างในหน่อยเดี๋ยวมันเข้าข้างในหน่อย
การเพื่อนดิเอาพี่โอดิซิยืนเหม่อพี่โอ้ต้องด่าเลยเงี้ย พี่โอดิซิยืนเหม่อพี่ เริ่มต้นที่ลงก่อน
กูกำลังเล่นอะไรอยู่วะเนี่ย
เฮ้ยกูจะได้แล้วเมื่อกี้น่ะ ไปไปไปแล้วไปแล้ว
เดี๋ยวมันมาข้างในหน่อย
เข้าไปข้างในหน่อยฮิโรชิ
นี่จะเดือดจัด
ดีเมเข้ามาเล่นด้านในดีเมเข้ามาเล่นด้านในหน่อยดีเมเข้ามาเล่นด้านในอ่ะดีเมมาชุบเพื่อนด้านในหน่อย
ชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อนไปชุบเพื่อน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 
ดีเมมาชุบเพื่อนด้านในหน่อยดีเมมาชุบเพื่อนหน่อยดีเมมาชุบเพื่อนหน่อยดีเมชุบเพื่อนดีเมชุบเพื่อน
ใครมาพูดอ่ะ ไอ้ยี่เสียงโคตรดังเลยไอ้สัตว์ใครวะ
พ่อมึงดิเหี้ยยัดกันอย่างเงี้ยไอ้เหี้ย
ชุบเพื่อนหน่อยเห็นพี่โตเกียวนอนบ้าหน้าข้างนอกอ่ะชุบเพื่อนหน่อย
เข้าไปในห้อง
สวยสวยแหกปากแหกปากมาน้องแหกปากมาแหกปากมาน้องแหกปากมาแหกปากมา
เปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดเปลี่ยนมีดชุบเพื่อนเปลี่ยนมีดเลยชุบเพื่อนให้หมดชุบเพื่อน
ชูบี้ชูบี้ดับเบิลเฮดเราขึ้นมาอีกไหวไหวไหวดับเบิลเฮดเราขึ้นมาอีกมาดิมาอีก
เพื่อนขึ้นมาดิ
ดับเบิลเฮดเราขึ้นมาดับเบิลเฮดเราขึ้นมา
ชุบเพื่อนอีกแม่ชุบเพื่อนอีก
ชูบี้ชูบี้
เพื่อนเอาเพื่อนมาชุบก่อนดิมึงฟัง
ช่วยเพื่อนดิเดี๋ยวช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไปช่วยเพื่อนไป
ดีเมชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนหน่อย
โอ้ยเล่นยังไงเนี่ย
ชุบเพื่อนหน้าเคาน์เตอร์ดีดับเบิลเฮด
ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนดิเดี๋ยวไปเห็น
ชุบเพื่อนชุบเพื่อน
ชุบอย่างเยอะเลยชุบเยอะเลย
ไปเพื่อนนอน
ชุบเพื่อนหน่อย
รีบเพื่อนไปรีบเพื่อนไป
มันกดคลิกขวาแทงรัวๆอย่างเดียวอ่ะ
ชุบเพื่อนชุบเพื่อนมึงเข้ามา
ดูดิมันกดคลิกขวาแทงอ่ะไอ้เหี้ย แทงไอ้บอลจนตายอ่ะ
ไปยังไงวะเนี่ยอย่างเงี้ย
คลิกขวาอย่างเดียวอ่ะไอ้เหี้ย
กูเล่นไม่ไหว
คลิกซ้ายอย่างเดียวอ่ะคลิกขวาคลิกซ้ายอ่ะแทงอ่ะ
ไม่ไหว
ไปต่อยไปเออสวยสวยสวยแล้วไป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 เรื่อยอย่าหยุดอย่าหยุดรีไปรีไป
ไม่ต้องรีกูแล้วมันชุบหลายรอบแล้วเพื่อน
เออ
กูหลายรอบ
แทงไปแทงไป
เฮ้ย
มันต้องจุ่มเว้ยมันจุ่มมันต้อง
เฮ้ยเกิดแล้ว
ชี้เอาเพื่อนด้วย
แม่งยัดกันไม่ได้เหรอวะ
เฮ้ยไปเอาเพื่อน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 โอซิสฟังเสียงกูไปเอาเพื่อน
ใครได้วะเนี่ยไอ้เหี้ย
ชุบเพื่อนหน่อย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 อย่าปล่อยเพื่อน
ว่าฮิโรชิแม่งเอา160แน่นอนอ่ะถ้ามันได้อ่ะ
ตรงนี้หมดตรงนี้หมด
ถ้ามันแซง
ชุบเพื่อนหน่อยชุบเพื่อนอีกชุบเพื่อนอีกคุยกันเพื่อนฮัลโหล call my friend call my friend ชุบเพื่อนดิชุบเพื่อนชุบเพื่อน
จุ่มเลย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 
ยืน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 
โอ้ยด้านปาดอย่างเดียวเลยอะ
ตัวเป้ หยิบง่ายกว่าเว้ย
ไอ้เหี้ยมันคลิกขวาอย่างเดียวไอ้หัวเขียวอ่ะ
ชุบอย่างเดียวตอนนี้มึงชุบอย่างเดียวมึงชุบอย่างเดียวมึงไม่ต้องเลย
สัตว์โคตรนัวโอ้
ชุบเพื่อนหน่อยพี่จุ่มจุ่มชุบเพื่อนหน่อยฮัลโหลจุ่มชุบเพื่อนหน่อย
เพื่อนมาอีกเดี๋ยวมาเห็น
เพื่อนนอนเยอะเพื่อนนอนเยอะจุ่มไปเลยจุ่มไปเลย
ใจเย็นใครเป็นไรอ่ะ
เขาจะหมดแล้ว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 
ชุบชุบตัวนึงตาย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 
เพื่อนคือแล้วคือแล้วชุบเพื่อนคือแล้วคือแล้ว
เย็นเย็นเย็นวิ่งเขาหมดแล้ว
งัดไปงัดไป
ยืน
งัดไปเพื่อนดันไว้อยู่งัดไปงัดไป
อะไรอ่ะเราหมดเราหมดเราหมด
ฟ้าออกแล้วฟ้าออกแล้วป่ะพี่
ไอ้เชี่ยเราหมดเราหมดเราหมดมันนัวเกิน
พี่ต้องมาต่อยแล้วพี่
เอาเพื่อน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 เอาโอ้ยซิมึงฟังเสียงกูเอาเพื่อนเอาเพื่อนเอาเพื่อนโอ้ยซิ
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
ได้แล้วจะได้แล้วจะได้แล้ว
จะหมดแล้วจะหมดแล้ว
เฮ้ยกูเสร็จกูจะเสร็จกูจะเสร็จกูจะเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วกูจะเสร็จแล้วกูเสร็จแล้วกูเสร็จกูเสร็จ
ไอ้เฟิร์สไปไอ้เฟิร์สสวยเพื่อนสวยเพื่อน
โอ้มันได้เฮีย
เก็บเก็บเก็บจบแล้วจบแล้วเพื่อนจบแล้วจบแล้ว
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะตอนนี้เท่าไหร่ละ
โอ้ยดีหมดว่ะ
ไอ้เชี่ยมันเข้าไปยัดจนตายหมดเลย
ไม่ต้องชุบไม่ต้องชุบพีจีไม่ต้องชุบเดี๋ยวก็เกิดไม่ต้องชุบ
ตอนนี้เท่าไหร่ละ
ข่วยเอ้ยพ่อมึงดิเป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าฮิโรชิน่าจะไปเอาหลังนั้นแล้วเราไม่จะเป็นเราไม่จะเป็นเราไม่บ้านเรา
ใช่เหรอฮิโรชิแซงเหรอเอาดี
เกินไปหวานนะประเทศมึงว่าไงวะเกินไป
สัตว์เอ้ยไอ้เฮียแม่งยัดลูกีเฮียโดนลุมโซมไอ้สัตว์
180 ล้านเหรอไอ้เฮียฮิโรชิเอาหลังไหนเนี่ย
ไปรับดิ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วก็เราวัด ODC ก็จบแล้ว ODC
สภาพแม่งเราหลัง160 ล้านหาเลยนะ
เชี่ยเราโดนไอ้สัส
ถ้าเกิดเฟดบ้านขึ้นเราก็ไปเอาบ้านไงเราก็ต้องไปกันไง
เฮ้ยก็ได้ซับไปเวทให้หน่อยดิไปดูร้านเนี่ยร้านหลัง
อ้าวอันนี้ถึงเวลาซื้อบ้านแล้วเหรอ
กูอยู่กับรถพอสกูอยู่กับรถพอสไฟฟ้า
เราต้องไปกันบ้านที่เราอยากได้แค่นั้นแหละจบ
ของก็หมดนะ
ตอนนี้มันไม่ขึ้นแล้วนี่ของหมดก็ไปดีเลยเบล
มันเล่นยากนะ
พี่ชุบกูหมดแล้วนะ
เล่นโคตรยากอ่ะแบบเนี้ยไม่มันเลยแม่งน่าจะให้ตีข้างนอกเนาะ ตีไม่ตายไปให้มันหมดอ่ะ
เมื่อกี้ฮิโรชิได้หมดเลย3 ล้าน
โอ้โหได้3 ล้านเลยเหรอ
ลูกีไงเมื่อกี้มันยัดลูกี
ไอ้เหี้ย
ลุมยัดเลย
รถอะ
อะไรหมดก็ไปเรเบลเลย
แล้วรถอะชอน
มากับเพื่อนเลย
เนี่ยรถมึงอยู่เนี่ยอยู่กับกูเนี่ย
เอาแล้วมันล็อกเหรอ ไม่เอาขับมาเลยเจเรเบลเลยก็ได้
3 ล้านเลยเหรอ
ต้องมีคนไหลลูกอื่นเนี่ย
เมื่อกี้ฮิโรชิได้หมดเลยนะ3 ลูกไอ้เหี้ย
4อ่ะมันได้4อ่ะ
โอ้โห
มันเอาหมดเลยนี่หว่าชิบหาย
จะตายข้างในเยอะแล้วมันไม่มีตัวชุบ กันไปเยอะแล้วนะทำไมแบบเราไม่ได้สักทีวะ
มัน180 ล้าน
ของมันหมด
มือที่3หวานเสมอ
ของแม่งหมด
ข้างในแม่งเล่นยากไอ้เหี้ยจักอะไรเป็นอะไรไอ้สัตว์
เจอเรเบลพี่ผมขึ้นมาผิดคัน
เรเบล
จักอะไรเป็นอะไรด้านในอ่ะไอ้เหี้ย
หลุมหน้าก็เหมือนเดิมอ่ะไล่หาไล่ร้านอื่นด้วยแล้วก็เน้นร้านแดง ร้านแดง
ไม่ฮิโรชิมันต้องซื้อบ้านแล้วหนุ่มฮิโรชิมันต้องซื้อแล้วฮิโรชิมัน108มัน180 ล้านแล้วมันครบแล้ว ตอนนี้มัน186แล้วมันไม่น่ามาหรอ
ได้ประเทศเจ้าไหน160ปะ แต่ไม่ดิ มันเลือกได้มันคงเอา160 ล้านอ่ะ
เลเป็กฮิโรชิจัดเลเป็ก
ปีนี้ปีของมันแล้วอีกแก๊งหนึ่งอ่ะเพื่อนแล้วอีกแก๊งหนึ่งอ่ะ
อ๋ออันนั้นจีมีใครรับเหล็กปะ
เดี๋ยวใครอยากซื้อเหล็กก็โทรไป1150ด้วยสั่งเหมือนพิซซ่า1 แถม 1ถาดใหญ่ด้วย
ถ้าทีฮิโรชิมันตัดไดมอนเฮดแล้วให้อีกแก๊งหนึ่งเอาดิเฮียเลยนะผมบอกเลย แล้วมันตัดไดมอนเฮดเนี่ย แล้วให้อีกแก๊งหนึ่งเอาเนี่ยไอสัตว์ มันแน่อะไอ้เฮียไม่ได้หรอเออเงินมันครบแล้วเนาะมันคงต้องเอาแหละ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ต้องเอาต้องเอา
83
แต่ต้องดูว่าฮิโรชิอะเอาอันไหน
มึงเอาไม้กูสามอันนี้ที่
ตั้งแต่เล่นมาเพิ่งใช้ไปอันเดียวเองบอกเลยอ่ะมี
270
มีเยอะอะเดี๋ยวใครเอาอยู่
เอาไว้โชว์เลย
ก็คนที่เขาโหดเขาต้องไม่ชุบถูกปะล่ะ ถ้าคนที่ไม่โหดเขาก็จะชุบกันแบบนั้นแหละ
อยากรู้ว่าจะเอาอันไหนอยากรู้ว่าฮิโรชิจะเอาอันไหน ขอดูก่อน
โง่จัดอะกูบอกเลย
ไม่มันถ่วงเวลาจนฮิโรชิมาได้ไง
เออไอ
เราเสียเปรียบ
ไอเหี้ยแก๊ง ไม่มันโง่ไอหว่างมันนำโง่มันถ้ามันไปเอาร้านอื่นอ่ะมันก็ได้เพราะฮิโรชิแบ่งไปนิดเดียว
มันอยากเล่น
และถ้าเกิดมันได้มันมีโอกาสได้บ้านนะ
ได้ซับแล้ว
นิดเดียวเองจำนวนเงินอ่ะ
ก็ไอหว่างมันหลอนต้องบอกอยู่มันเป็นบ้า
ขอบคุณครับ
มันเป็นบ้าว่ะ เปิดเพลงก่อนเปิดเพลงฟังก่อน ฟังเพลงอะไรดีวะเฮีย ไอ้ยี่เปิดเพลงนี้ก่อน
ทำไมกูไม่เห็นย้อนหลังไอเวทวะ
พอเปิดเพลงนี้ก่อน ไอ้ตอนนี้กูเปิดเพลง SMD ฟัง เปิดแล้วกูโหดเปิดแล้วกูโหด แม่ไปกินซุกี้ตีน้อยกันไหม
ไหน
ไปกินซุกี้ตีน้อยกันไหมล่ะ ก็แถวบ้านแม่มีไหม ไปกินซุกี้ตีน้อยกันไหมล่ะ ไอ้โจโฉกูอยากไปกินซุกี้ตีน้อยกับแม่ ไอ้อย่างน้อยผู้หญิงเขาก็ชอบผู้ชายกินซุกี้ก็ดีกว่าแดกเหล้าแดกเบียร์หรอวะไอ้เหี้ยแดกเหล้าแดกเบียร์ มันเท่ตรงไหนวะ ขับ PCX แดกเหล้าแดกเบียร์แอคอาร์สมาร์ทด็อกใส่โลทองอะนะโถ่เอ้ยเพื่อน กินแต่ซอยจุกินแต่เหล้าอ่ะ
โฉ
ไอ้เหี้ยก็ไทยบ้านไงเต็ม
โอเคโฟนอ่ะ
ชิวเชล
มีหกพี่มีหก
เอาเพิ่มไหมไปเอาเลยแลนตรงนี้เลยเนี่ยเอตรงนั้น ไอตรงเนี่ยผับน่ะ เอาเพิ่มได้เนาะ ใช้ให้คุ้ม
ฮิโรชิซื้อบ้านไหน160 ล้านหรือว่า180 ล้าน มันเอาบ้านหลังไหน spoil เลย
กระเป๋าเลย
โอ้ย180 ล้านคิดว่าจะเอา160 ล้านไอ้สัตว์ ถ้าเอา160 ล้านนี่ได้เล่นเลยนะ ไอ้เหี้ย ได้เล่นเลยนะ
อีก5 นาทีนะเหลือเวลาอีก5 นาทีนะ
พี่กดติดตามตั้มบอลด้วย ไม่ได้กดติดตามตั้มบอลได้ไงเนี่ย น้องชายของพี่เนี่ย
เขาเป็นการจอมวางแผนเดี๋ยวว่าเขาน้อง เดี๋ยวมันก็บ้าอีกเดี๋ยวกูได้ด่าหัวพวกมันอีก
มึงเข้าเมืองไปมึงจะเล้าเลยเหรอ
แชทครับมันมีวิธีดูพวกนี้
ก็เรามาแรงสัตว์แต่เขามาแรงสาบไง
<laughs> ทุกคนพี่ถามหน่อยครับคือเราจะดูหลายๆหลายๆจอทำไงครับแชท เราจะดูหลายๆจอมันต้องกดอันไหนวะ พี่ทำไม่เป็นอ่ะ
ไอเซิร์ฟเป็นไงบ้างวะที่นู่น
โอ้โหไอ้วัตถุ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 ขาอ่อนขาอ่อนแน่โอเค คุย จอดเลย
คือรถ
ตายอีกแล้ว ไม่ใช่ไอ้นี่มันขึ้นมาคนดู
เฮ้ยเฮ้ยยังไม่กัดวิ่งอย่างเดียวเลยเว้ยไอ้ชุบไอ้เซิร์กยังอะไรกูทุบกันกูเก่งกันกู
ฮะเสียงใครอ่ะ
กูชุบไอ้เซิร์กนะ มีอะไรเลยฟังกูดิ อีกไม่
ขยับรถ เนี่ยหมดอีกแล้วถ้าเพื่อนกูมามึงก็จบที่โลกกตัญญูไอ้เหี้ยพีเค
กลับมาละจากพี่หลังจากพี่อยู่ตรงนี้ตรงนั้นพี่อยู่นั้นนานเอาพี่อยู่ตรงนั้นนาน ไอ้เหี้ยหลังจากที่พี่นอนแบบนอนยาวอ่ะนอนดูโรคอ่ะนอนดูโรค
ดูหน้าแม่งเหี้ยหน้าเหี้ยเหม็นนั้นเหมือนลิงไงไอสัตว์ ลิงแก้มแดงไงไอ้เหี้ย
มาปวดทุกอ่ะทุกอ่ะทุกอ่ะ กูไม่ตีกูตีไม่โดนไอ้เหี้ย เว้ย รีห้อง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 หมดแล้วหมดแล้วรีห้องรีห้อง รีห้องรีห้องรีห้องหมดแล้วหมดแล้ว
สรุปรอบนี้เราจะเอายังไงเมื่อกี้ฮิโรชิมันไฟกับเราตรงไอ้นั่นอ่ะ
ต่อเวลาเหรอไม่ก็คือรอบหน้าเราไฟ1-1กับโอดีทิเราตอนเนี้ย
เอา1-1กันแล้วว่ะเป็นไงวะ1-1ว่ะ
ดูไอ้
เรื่องว่าการมาหน้าคุกก่อนมาหน้าคุกก่อนมาหน้าคุกก่อน
ถ้าโอดิซิมันไม่โง่อ่ะถ้ามันไม่โง่มันก็จะไม่มามันต้องไปร้านอื่น ถ้ามันควายมันก็จะมาร้านแดง
ไม่เขาจะมาเล่น
เขาก็เล่นแล้วเขาเล่นอยู่แล้วเราก็แยกไปทุกแยกไปทุกอันกูว่ามันก็
เขาก็น่าจะเล่นอยู่แล้วอย่างว่านะมันเป็นมันเป็นควายอะนะไอ้หวังอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นอย่างนั้นแหละ
เมื่อกี้ฮิโรชิก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย
ไปทุกร้านอ่ะ
เมื่อกี้ฮิโรชิไปได้3อ่ะ
ให้ครบอะ
ไม่แต่ฮิโรชิมันวางแผนดีจริงมันแผนบ้านไว้มันเอาจนได้เลยเพื่อนเนาะ
คิดว่าละนิดก๊อฟ
ฮะ
อันนี้ใครพี่ใคร
ไม่เคยเห็นเปลี่ยนสูตรเป็นสูตรตำนานสูตรยุคเก่าสูตรตำนานอะไร
อันนี้เฮี้ยที่มันดูทุกอันเลยนี่หว่า มันรู้จริงนะรู้ลึกจัดเลย
รู้จริงดิกูเป็น FC
ดูดีดูดี
หืม
มันได้ตอน9ใช่ปะ
อ๋อชูนิ้วกลางมา ใช่อีก2
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไรไม่เป็นไร
สรุปคือไงเราจะแบ่งเป็นสามมาเลยใช่ปะ
ตั้มตายดูบอล
แบ่งเลย
เดี๋ยวผมทำ VR ได้ก่อนเดี๋ยวผมเล่น VR เกมผีให้
ไปอะ
ผมทำ VR ไม่เป็น
เราพี่ก็รวมกลุ่มหน้าคุกอะอันใกล้อันไหนก็เล่นอันนั้นก็ได้
ไอ้ตั้มวันหลังกูไม่เล่นกับฮิโรชิแล้วนะเพราะว่าปีนี้เขาลั่นจัด
จริงจริงจริงใจ
ไอ้จินมึงเปลี่ยน
ไม่ใช่กูนะกูไม่เคยมี
นักกินข้าว
ไม่เคย
กรุงเทพ
ไม่เคยกูไม่มานั่งแบบมโนกับอย่างนี้อยู่แล้ว
เวลา
คนไหนมึงก็พูดที่ไปพูดไปเรื่อยอ่ะ ฝาก fivem กูไม่ได้ไปนั่งไม่เคยคุยจริงๆจัง
อันนี้คนดูเขาไม่โง่อยู่แล้วน้อง
เอางี้
ไม่โง่อยู่
ถ้าเคยมีขอให้กูชิบหายตายหาขอให้
เอาเดี๋ยวเอาดิ
แต่ถ้าไม่มีมึงซวยนะ
เออ
เอามาจากปาก fivem จริงๆนะ
เอา
จริงนะ
มี
อ่ะที่คนไหนอ่ะมึงพูดดิอ่ะ มึงพูดดิ
เพื่อนอย่าให้พูดเลยเพื่อนขอร้อง เดี๋ยวจะเครียดกูอีก
มันไม่ได้มันไม่นี่มัน ไม่ใช่แนวนี้
และอ่ะแล้ว อย่างฮาร์เดสเนี่ยที่บอกว่าจะไปเนี่ย
จะไปไหนกูจะไปไหนบ้าเปล่า
อ้าวเชียงใหม่ไง
เชียงใหม่อะไร
ไม่มึงพูดเป็นจริงเป็นจังเลยมึงจะไม่ได้จริงๆหรอ
เขาไม่ได้อยู่เชียงใหม่มึงบ้าปะเนี่ย
ไม่
มึงเบอร์
ไม่มึงฟังก่อนแล้วมึงแล้วไม่เขาอยู่เชียงใหม่มึงใช่เขาอยู่เชียงใหม่
ที่กูชวนมึงไปเชียงใหม่ตอน
อันนี้พอร์ตเหรอมันเอาตั้งโต๊ะไปเลยเหรอ ไอ้เหี้ย
จะโกคุณดูนะ
ไม่ที่มึงบอกว่าไม่มึงฟังก่อนที่มึงบอกไปเชียงใหม่กันไหม
ไอ้เหี้ยเอาดีมึงเอาพอร์ตตั้งโต๊ะเลยเหรอไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ยเฮ้ยทำไมมันเจ๋งจังวะ คือเวลาเปิดก็กูปุ๊บเลยเหรอ ดูขอดูมันดูดดิขอดูมันดูดพอร์ตดิ
อันนั้นก็คุยกันมั่ว
อ่ะแล้วใครอ่ะแล้วใคร
อ่ะก็มึงลองพูดดิกูบอกคุยหน้า stream คุยเล่นกับมึงตลอดเรื่องเนี้ย
ไม่ได้คุยเล่น
เจ้าพูดเมาแล้วพูดไปเรื่อย
เดี๋ยวเราดูมันจะดูดทุกนาทีปะ
จริงๆจริงๆคนดูมันพูดจริงๆบอกว่าไปจริงไหม
ผมมาดูดทุกวิ
ว่าพี่ตีไม่แล้วมึงก็พูดด้วยว่าพี่ตีบอกว่าพี่ตีมีงาน เขาจะไปเชียงใหม่พอดีก็บอกไปคุยงานกับกูดิเพื่อน
แล้วสรุปใครอ่ะ ยังจำไม่ได้เลยตัวมึงยังเมายังจำไม่ได้อยู่เลย
ฮาเดสนั่นแหละถูกต้องแล้ว เพราะเขาไม่งั้น
เราเปิดแชทมึงลองเปิดแชทข่าวดิเขารู้ขนาดคนดูเขายังจำได้ดูดิมึงจะจำได้ไหม
ใครวะ เปิดแชทขาวเลยว่ะ
เราเปิดดูดิว่าคนดูเขาจำได้นะคือใคร
อะไรแบบนึง
สองคู่อ่ะ
แต่มันพูดจริงๆนะ เดี๋ยวเปิดแชทขาวก่อนค่อยเปิดมาที
มาหลัง
เอาจริงมันเคยบอกผมจริง บินไป
ผมไปนี่นะบินเบนะ
สีแดงอ่ะ
ผมใหญ่สีแดงนะ
สีแดงกูถึงแล้วกูถึงแล้วกูถึงแล้วไม่มีใครมาถึง
แล้วมันอยู่ไหนวะมึงดูดิไอ้สีเหลืองอะไอ้
ไม่มีไอ้สีรถสีฟ้ามาจอด
ปล่อยมันไปเถอะปล่อยมันไปเถอะลามปล่อยมันไม่มาหรอก
ใช่เหรอไอ้ชักมาเหรอ
มันมาเป็นฝูง
ตัวละครลับอ่ะนะ
ลงเลยเนาะ
ลงเลยลงไปเซ็ตก่อน
เศร้าจังเลยพี่ไม่มีใคร HPD ผมเลยแต่ไม่เป็นไรไม่ใช่เจ็บพ่อมึง
ผมปะผมใช่ไหมผมปะพี่เกตอยู่ไหน
ไอ้เอาออกไปข้างนอกอ่ะ
ผมไงผมขับ
โอเค
มันอยู่ปะมันไม่อยู่เหรอ
มีใครชวนมาถ้า
มันไม่อยู่นะ
ไม่มีใช่ไหมไม่มีก็
ไอ้สีฟ้าไม่มีป่ะพี่เกต ไม่มีเหรอ
สีเขียวเป็นไงบ้าง
เธอลงเลยไม่มีอะไรหรอก
ลำไยยักษ์ ลำไย
ธนาคารมันอยู่ไหนทำไมเขาไม่เห็นน่ะ เคยเห็นปะ
อยู่ในธนาคาร
อ๋ออยู่ในนี้เหรอ
ใช่ปะวะใช่สิรอบแรกเขา
ไม่มันต้องแยกใช่เหรอ
มันอยู่ในนี้ใช่
โอเค
ข้างหลังอะข้างหลัง
ผู้หญิงคนนี้แฟนตั้ม
นี่เหรอด้านหลัง
เนี่ยแฟนตั้มปะ
ทางที่เรามาเนี่ย
เราไม่เอาล่ะ
ใช่แฟนตั้มปะ
อะไร ไม่ใช่ฮิโรชิอะไรมั่วตัวไปหมดเลย
อ้าวทำไมเดี๋ยวไม่เห็นได้สองธนาคารเลย
ของงัดได้ไหมของงัดได้ไหม
เฮ้ยถ้าเกิดกูงัดแต่ก็มางัดอะ เฮ้ยเสียใจด้วย
โอ้น้ำตาไหลเลยอยากงัดด้วยยังไม่ได้งัดเลยงัดไป
บ้านจะหมดแล้วไม่อีกแก๊งหนึ่งเขาไม่เอาแล้วเหรออีกแก๊งหนึ่งอ่ะ อายบ้าน90 ล้าน มันก็คือบ้านอ่ะน้องบ้านมันก็คือบ้านอ่ะ
สวยจัดนี่คืออะไร แฟนตั้มสวยหรืออะไร
บ้านมันก็คือบ้านอ่ะ
สวยจัดหรือยังไง
ไม่ว่า10 ล้าน100 ล้านหรือว่าอะไรอ่ะไม่ได้นอนวัดแล้วกันอ่ะ
จะชมแล้วอ่ะไอ้เฮียพิมพ์เอากูงงไปด้วยเลยเนี่ย
ไก่ตอนมันจะเอาหลังนั้นอ่ะมึงให้กูไปเอา180 ล้าน160 ล้านเหรอ
เพิ่งสังเกตเป้าแม่งหายไปตั้งนานเลยนี่หว่า
ถ้าใครไม่เคยเห็นหน้าตั้มก็ลองพิมพ์ไปว่า ตั้มโซเยอร์